สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราจะมาเปรียบเทียบกันเนาะของเจ้าตัวกล้อง Compact ที่เป็นกล้องที่แบบยอดฮิตสำหรับนัก vlog นะครับผมหรือว่าคนทำ YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างยอดฮิตมากนะครับนั่นก็คือ Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ Mark สาม นะครับผมแล้วก็ตัว Sony ZV-1 นะครับผมก็ถ้าใครกำลังสนใจกล้องหนึ่งในสองตัวนี้อยู่เนี่ยคิดว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมเราก็จะเปรียบเทียบกันทั้งตัว Quality ของเสียงนะครับผมแล้วก็ตัวเนื้อไฟล์เนาะว่าเฮ้ยในไฟล์ของแต่ละกล้องเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับผมซึ่ง ที่ผมถ่ายมาเนี่ยจะถ่ายเป็นโหมด standard ทั้งหมดเลยนะครับผมจะไม่ได้ใช้โหมดอะไรที่มันพิสดารเลยเนาะก็คือใช้สีปกติเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ตกแต่งใดๆทั้งสิ้นเนาะรวมถึงการ test กันสั่นด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากจะเดินถือถ่ายไปถ่ายมาเนี่ยคิดว่าน่าจะได้ไอเดียกันนะครับผมแล้วก็มี low light เนาะแล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยเราจะไปดูในเรื่องของตัวรูปภาพกันนะครับผมผมเอามาถ่ายตัวสินค้าด้วยเนาะก็จะได้เห็นว่าเฮ้ยรูปภาพไฟล์ที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะประมาณแบบไหนนะครับผมก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยผมขอเวลาสักหนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมในการที่จะเปรียบเทียบเนาะของทั้งกล้องทั้งสองตัวนี้ที่ผมไปถ่ายมาเมื่อเช้านี้นะครับผมจะได้พอได้ไอเดียนะว่าเฮ้ยสมมุติถ้าเราถ่ายจริงๆจังแล้วก็เกรดสีด้วยเนี่ย ไฟล์แต่ละกล้องเนี่ยสีมันจะประมาณแบบไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคสวัสดีครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KEM LIFE นะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะอยากจะมาเปรียบเทียบนะครับของตัวกล้องอ่า Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้นะ Mark สาม นะครับตอนนี้ถ่ายเป็น โฟร์ เค อยู่นะแล้วก็ตัว Sony ZV-1 นะครับผมก็เป็นกล้องออกใหม่เนาะค่อนข้างได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับเป็นยังไงบ้างครับ Quality โฟร์ เค ทั้งสองตัวนะครับผมอันนี้ผมถ่ายด้วยเป็นโหมดเอ่อ Picture Profile เนี่ยเป็น Standard ทั้งหมดเลยนะไม่ได้มีการปรับอะไรเพิ่มเติมนะฮะอันนี้สีสันที่ได้จากตัวกล้องเลยนะครับผมตอนนี้ผมถ่าย outdoor เนาะแสงแรงๆเลยฮะตอนนี้เป็นช่วงบ่ายบ่ายสองนะครับผมก็
คุณภาพที่ได้ประมาณแบบนี้นะครับ เป็นไงบ้างฮะโฟกัส อืม
สิ่งที่เห็นได้ชัดสำหรับการ test ครั้งนี้นะครับผมจะเป็นในเรื่องของตัว Auto Focus เนาะที่ของ Sony เนี่ยทำได้เร็วกว่าเยอะมากๆนะครับผมถ้าเป็น Canon เนี่ยคือ Canon ตัว จี เจ็ด เอ็กซ์ ตัวเนี้ยจะไม่ได้ใช้ Dual Pixel นะครับอาจจะโฟกัสได้ค่อนข้างไม่ดีเท่าตัว Sony นะครับผม ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวไฟล์ Full เอช ดี กันบ้างนะครับผม อันนี้ผมถ่ายเป็น Full เอช ดี เนาะก็ อยากจะให้เห็นตัว Quality ของตัวไฟล์นะครับผมว่าสีสันเนี่ยที่ได้เนี่ยจะประมาณแบบไหน ก็ผมมองว่าเรื่องสีสันเนี่ยแล้วแต่คนชอบเลยนะครับผม ถ้าใครชอบสีแบบ Sony ก็ ยินดีซื้อ Sony ครับ ถ้าใครชอบสีแบบ Canon ก็ซื้อ Canon ได้นะครับผม ผมมองว่าก็การใช้งานเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรครับ สามารถที่จะใช้งานจริงๆจังได้ทั้งคู่นะครับผม
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราลองมา test ตัวกันสั่นของ ตัวกล้องทั้งสองรุ่นนี้กันดูนะครับ อันนี้ผมก็ Canon ก็เปิดกันสั่นเนาะ แล้วก็ Sony ก็เปิดกันสั่นเช่นเดียวกันนะครับผม โอเค ลองเดินไปเดินมาดูเนาะ
สำหรับตัวกันสั่นเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันมากๆทั้งสองกล้องตัวนี้เนาะไม่ได้มีปัญหาทั้งสองตัวนะครับผมกันสั่นทำได้ดีกันทั้งคู่นะครับก็ผมลองถ่าย vlog เดินไปเดินมาก็ไม่ได้จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันสั่นจังเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกปกติดีนะครับผมก็เราลองดูเนาะว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหนผมมองว่าสิ่งสำคัญคือจะเป็นในเรื่องของพวกสีสันอะไรอย่างนี้มากกว่าครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัว test แสงน้อยกันบ้างนะครับผมก็อันนี้ผมถ่ายด้วย ไอ เอส โอ หนึ่งพันหกร้อย เนาะก็ Quality ที่ได้จะประมาณแบบนี้นะครับผมถ้าผมลองดูเนี่ยจริงๆ หนึ่งพันหกร้อย ก็ยังค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันเนาะแต่ตัว จี เจ็ด เอ็กซ์ ก็ค่อนข้างมีน้อยเยอะกว่าแล้วนะครับผม สำหรับตัว สามพันสองร้อย เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า Sony ทำได้ค่อนข้างดีกว่าเนาะสำหรับตัว Noise Performance นะครับผม สำหรับตัว หกพันสี่ร้อย เนี่ยถ้าเป็นของทาง Canon เนี่ยจะไม่สามารถที่จะใช้ โฟร์ เค ได้นะก็ต้องเปลี่ยนเป็น Full เอช ดี นะครับผมถึงจะสามารถที่จะใช้ตัว ไอ เอส โอ หกพันสี่ร้อย ได้ครับก็โดยรวมๆแล้วเนี่ยผมมองว่า Sony เนี่ยสามารถที่จะจัดการในเรื่องของแสงน้อยเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับผม ทีนี้ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการที่เราจะเอามาถ่ายตัว Product กันบ้างนะครับผมก็ผมขอแทนเป็นในเรื่องของพวกภาพนิ่งไปเลยแล้วกันเนาะก็ การถ่ายเนี่ยผมมองว่าก็ทำได้ดีทั้งคู่นะครับคือแล้วแต่คนจะชอบเลยครับว่าเฮ้ยเราชอบ สีสันแบบไหนนะครับแต่ถ้าให้ผมดูนะผมมองว่าตัว White Balance ของทาง Sony เนี่ยค่อนข้างทำได้ดีกว่านะครับผมถ้าเราสังเกตดูตัวกระเป๋าเนี่ยคือจริงๆแล้วกระเป๋าเนี่ยมันจะออกเป็นสีเขียวขี้ม้านิดนึงนะครับผมแต่ถ้าเป็น ตัว Canon อันนี้ผมปรับเป็น Auto White Balance หมดเลยนะถ้าเป็นสีของ Canon เนี่ยเขาจะออกโทนแบบ อาจจะเติมอุ่นๆมานิดนึงมั้งผมก็ไม่แน่ใจนะแต่แต่ตัวของ Sony เนี่ยสีสันค่อนข้างที่จะตรงกว่านะครับผมในเรื่องของตัวกระเป๋านะถ้าเราถ่ายพวกสินค้าอะไรเงี้ยเราจะสังเกตว่าสีกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงมากกว่านะครับผมแต่สำหรับพวกสีผิวสีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ชอบเลยครับผมมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนเนาะว่าจะชอบในลักษณะไหนนะครับแต่เวลาที่เราถ่ายข้างนอกแสง outdoor เนี่ยสำหรับผมผมมองว่าผมชอบตัว Canon มากกว่าเนาะชอบสีมากกว่านะครับผมแต่ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเนาะว่าจะชอบสีสันแบบไหนนะครับผมก็เราลองเปรียบเทียบแล้วก็พิจารณากันดูนะครับ
ครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ไอเดียเนาะสำหรับใครที่กำลังสนใจกล้องในสองตัวนี้อยู่นะครับผมก็เราลองเอาไปประกอบกันตัดสินใจดูละกันนะครับผมโอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยสนใจในเรื่องของคอร์สตัดต่อเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมผมสอนใน Facebook ในเว็บไซต์นะครับผมสามารถจะเรียนแล้วก็ทำตามได้ทันทีนะครับผมก็ถ้าใครเรียนแล้วไม่เข้าใจเนี่ยก็ยินดีที่จะคืนเงินนะครับผมไม่ต้องกังวลเนาะก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามกันมานะถ้าใครชอบเนี่ยกดไลค์กดคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมยังไงเดี๋ยวไว้ไปเจอกันในคลิปถัดไปนะครับสวัสดี